สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ด่วนกัมพูชาถอนตัววอลเลย์บอลหญิงซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม รอบจัดอันดับ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติกัมพูชา ถอนตัวจากการแข่งขันซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม รอบจัดอันดับ วันที่ สิบสาม พฤษภาคม หกหก ความเคลื่อนไหววอลเลย์บอลหญิงซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา โดยในวันนี้เป็นรอบจัดอันดับและรอบรองชนะเลิศวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย มีโปรแกรมแข่งขันพบฟิลิปปินส์เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ทั้งนี้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติกัมพูชาลงแข่งขันรอบจัดอันดับ ห้าถึงแปด แต่ผู้สื่อข่าวไทยรัฐสปอร์ตที่เกาะติดการทำข่าวซีเกมที่กัมพูชารายงานว่ากัมพูชาขอถอนตัวจากการแข่งขันรอบจัดอันดับ ห้าถึงแปด ที่จะพบกับมาเลเซียในเวลา สิบสอง นาฬิกา ทำให้มาเลเซียชนะผ่านในเกมนี้สำหรับผลงานของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติกัมพูชารอบแรกกลุ่ม บี แพ้รวดทั้งสามนัด โดยไม่มีแม้แต่เซตเดียว ขอขอบคุณแหล่งข่าวไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ